สัปดาห์ที่แล้วจ๊ะจ๋าและ Smart Travel ได้พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติผาแต้มกันเกือบทั้งอุทยานบนเนื้อที่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ก็หวังว่าภาพที่นำมาฝากคงสร้างความประทับใจให้คุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
วันนี้ค่ะจ๊ะจ๋าจะพาคุณผู้ชมล่องลำน้ำโขงสัมผัสวิถีชีวิตริมสองฝั่งโขงที่พรมแดนธรรมชาติไม่อาจขวางกั้น
ตอนนี้จ๊ะจ๋าได้ข้ามมาที่ฝั่งลาวเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปติดตามวิถีชีวิตตลาดของชาวลาวกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
ชื่อจ้าจ๋าใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ มีคนรู้จักเราด้วยอะดิฉันดังในต่างประเทศด้วยนะคะ ลาว ยืดยืด หนูว่ากรี๊ดหนูแน่เลย ไม่กรี๊ดหนูก็กรี๊ดตากล้อง ด้วยความที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ความสัมพันธ์นี้ก็ได้ส่งผลมายังกลุ่มชนรุ่นหลัง จุดนี้เองที่ทำให้ผู้คนที่นี่ดำรงชีวิตอย่างเงียบสงบและสร้างฐานะด้วยความพอเพียงค่ะ มาอุบลราชธานีในครั้งนี้จ๊ะจ๋าและก็ทีมงานได้มีโอกาสเข้าพักที่โรงแรมทอแสงโขงเจียมรีสอร์ทซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลยล่ะค่ะ
หุ้นตัวนี้น่าสนใจดีฮะ จะลงทุนให้หมดตัวเลย ทำไมคุ้นๆน่ะ เอ้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้ยไม่อัปเดตเลยอ่ะ นี่จะรับข้อมูลใหม่ๆด้าน business ได้ยังไงล่ะคะ เสียฟอร์มไม่อ่านแหละ
เศรษฐปุระเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งแห่งอาณาจักรขอมในอดีต ซึ่งมีความรุ่งเรืองสืบต่อกันมา และความรุ่งเรืองที่กล่าวมานี้ ก็ได้ถูกจำลองมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ สุดท้ายนี้เจ้าสาคงต้องบอกว่าคนเราไม่อาจซึมซับถึงเหตุและผลของการมีโลกใบนี้ได้ละเอียดอ่อนเท่ากันทุกคน และ Smart Travel คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่า บันทึกภาพแห่งความทรงจำนี้ ให้คุณผู้ชมได้นึกถึง วันนี้คงต้องลากันไปแล้วนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ